ยายค่ะ แบ่งปันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไม่ได้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น และการขับออกทางปัสสาวะ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงนานๆจนให้หลอดเลือดเสื่อมและเสียหายนะคะ อาการของเบาหวานเป็นนี้นะคะ เราหวานไม่ได้ปราณีใครนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดูแลตัวเองอย่าให้ตัวเองป่วย และอย่าให้ตัวเองเป็น ถ้าเป็นแล้วก็ควรจะปรึกษาคุณหมอแม้โรคภัยไข้เจ็บเกิดได้ทุกขณะทุกเวลาทุกอายุทุกเพศทุกวัยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเกิดจากการพฤติกรรมการกินนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงสมัยนี้ไหมโรคภัยไข้เจ็บเกิดได้ทุกขณะทุกเวลาทุกอายุทุกเพศทุกวัยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเกิดจากการพฤติกรรมการกินนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงสมัยนี้ไม่ได้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น และการขับออกทางปัสสาวะ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงนานๆจนให้หลอดเลือดเสื่อมและเสียหายนะคะ อาการของเบาหวานเป็นจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออาหารการกินอย่างเคร่งครัด เช่นกินให้พอดี ไม่กินจุกกินจิบงดเว้นอาหารหวานๆ อาหารประเภทแป้งไขมันโดยเฉพาะจากกะทิ เห็นไหมคะ โรคภัยไข้เจ็บคุณยายค่ะ แบ่งปันนะคะ บ๊ายบายค่ะ แผลติดเชื้อนั่นเองนะคะ ค่ะ พกน้ำตาลหรือลูกอมไว้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา พกบัตรติดตัวไว้นะคะ ถ้าเกิดมีอาการอะไรฉุกเฉินก็คุณยายค่ะ แบ่งปันนะคะ บ๊ายบายค่ะ คนอ้วนควรตรวจน้ำตาลในปัสสาวะหรือตรวจเลือดเป็นระยะนะคะหากพบเป็นเบาหวานในระยะเริ่มแรกจะรักษาได้แต่เนิ่นๆนะคะ ค่ะ เห็นเลือดมีอาการหัวใจหวิวใจสั่นหน้ามืดตาลายเหงื่อออกนะคะ ตัวเย็นเหมือนขณะหิวข้าว น้ำตาลในเลือดต่ำมากๆเป็นลมหมดสติจะสามารถระงับยับยั้งได้นะคะ น่ารักมากอาม่าน่ารักมากค่ะบ๊ายบายนะคะ จากดูแลผู้สูงวัยบ้านสุภัตตาด้วยรักและเกิดอาการฉุกเฉินขึ้นมานะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็น จนที่ไม่สามารถจะระงับยับยั้งได้นะคะค่ะ ควรมีบัตรนี้ใครได้ป่วยหรืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ควรตรวจร่างกายอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะ อย่างน้อยนะคะ ปีละ1ครั้งนะคะ ถ้ายามุงตามัวคอแห้งและสมรรถภาพทางเพศก็เสื่อมนะคะขอแนะนำนะคะ ก็ต้องรักษาต่อเนื่องยาวนานหรือตลอดชีวิตหากรักษาอย่างจริงจังจึงเกิดอาการฉุกเฉินขึ้นมานะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็น จนที่ไม่สามารถจะระงับยับยั้งได้นะคะค่ะ ควรมีบัตรนี้ก็อย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้งนะคะ ก็จะช่วยให้ระดับน้ำตาลได้ดีขึ้นนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจให้ร่าเริงนะอย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้งนะคะ ก็จะช่วยให้ระดับน้ำตาลได้ ดีขึ้นนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจให้ร่าเริงนะคะ ไม่เครียดไม่วิตกกังวลนะคะงดสูบบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะหมั่นดูแลรักษาความสะอาดเท้าสวมรองเท้าให้ที่ไม่คับเกินนี้นะคะ เราหวานไม่ได้ปราณีใครนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดูแลตัวเองอย่าให้ตัวเองป่วยและอย่าให้ตัวเองเป็น ถ้าเป็นแล้วก็ควรจะปรึกษาคุณหมอเนาะจะทานอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ ตามคุณหมอสั่งเนาะถ้าคุณหมอก็จะประเมินแล้วว่าใครมีอาการแบบไหนอย่างไร ให้ทานแบบไหนอย่างไรนะคะ จะได้ปลอดภัยเนาะจะทานอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ ตามคุณหมอสั่งเนาะถ้าคุณหมอก็จะประเมินแล้วว่าใครมีอาการแบบไหนอย่างไร ให้ทานแบบไหนอย่างไรนะคะ จะได้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเลือดมีอาการหัวใจหวิวใจสั่นหน้ามืดตาลายเหงื่อออกนะคะ ตัวเย็นเหมือนขณะหิวข้าว น้ำตาลในเลือดต่ำมากๆเป็นลมหมดสติเนาะจะทานอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ ตามคุณหมอสั่งเนาะถ้าคุณหมอก็จะประเมินแล้วว่าใครมีอาการแบบไหนอย่างไร ให้ทานแบบไหนอย่างไรนะคะ จะได้ปลอดภัยสามารถจะไปหารักษาได้นะคะ ก็คือส่งที่ไหนหาคุณหมอที่ไหนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดอาการฉุกเฉินขึ้นมานะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็น จนที่ไม่สามารถจะระงับยับยั้งได้นะคะค่ะควรมีบัตรนี้อาหารการกินอย่างเคร่งครัด เช่นกินให้พอดี ไม่กินจุกกินจิบให้เว้นอาหารหวานๆ อาหารประเภทแป้งไขมันโดยเฉพาะจากกะทิ เห็นไหมคะ โรคภัยไข้เจ็บจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอใครได้ป่วยหรืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะควรตรวจร่างกายอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะ อย่างน้อยนะคะ ปีละ1ครั้งนะคะ ถ้ายากเนาะจะทานอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ ตามคุณหมอสั่งเนาะถ้าคุณหมอก็จะประเมินแล้วว่าใครมีอาการแบบไหนอย่างไร ให้ทานแบบไหนอย่างไรนะคะ จะได้ปลอดภัยนะคะ เราหวานไม่ได้ปราณีใครนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดูแลตัวเองอย่าให้ตัวเองป่วยและอย่าให้ตัวเองเป็น ถ้าเป็นแล้วก็ควรจะปรึกษาคุณหมอ แล้วรักษาอาการตั้งแต่เนิ่นๆนะคะค่ะ การปฏิบัติตัวของจะสามารถระงับยับยั้งได้นะคะ น่ารักมากอาม่าน่ารักมากค่ะบ๊ายบายนะคะ จากดูแลผู้สูงวัยบ้านสุภัตตาด้วยรักและเช่นไรค่ะ ปัสสาวะบ่อยดื่มน้ำมากกินเก่งนะคะ หิวบ่อยน้ำหนักลด รวมทั้งมีอาการจากร่างกายขาดน้ำ เช่นอ่อนเพลียวิงเวียนมึนงงเนาะจะทานอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ ตามคุณหมอสั่งเนาะถ้าคุณหมอก็จะประเมินแล้วว่าใครมีอาการแบบไหนอย่างไร ให้ทานแบบไหนอย่างไรนะคะ จะได้ปลอดภัยจะมีชีวิตปกติได้ ถ้ารักษาไม่จริงจังนะคะ อันตรายจากสภาวะแทรกซ้อนค่ะไม่เครียดไม่วิตกกังวลนะคะงดสูบบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะหมั่นดูแลรักษาความสะอาดเท้าสวมรองเท้าให้ที่ไม่คับเกินเอาลูกอมเข้าปากได้ ก็จะช่วยระงับการเกิดการน็อกน้ำตาลได้หรือชักได้ผู้ป่วยควรระวังดูอาการดังกล่าวนะคะ เมื่อพกน้ำตาลหรือของหวานติดตัวประจำถ้าเริ่มมีอาการดังกล่าวให้ผู้ป่วยรีบ ทานน้ำตาลหรือของเลือดมีอาการหัวใจหวิวใจสั่นหน้ามืดตาลายเหงื่อออกนะคะ ตัวเย็นเหมือนขณะหิวข้าว น้ำตาลในเลือดต่ำมากๆเป็นลมหมดสติอาหารการกินอย่างเคร่งครัดเช่นกินให้พอดีไม่กินจุกกินจิบให้เว้นอาหารหวานๆอาหารประเภทแป้งไขมันโดยเฉพาะจากกะทิเห็นไหมคะโรคภัยไข้เจ็บเกิดอาการฉุกเฉินขึ้นมานะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองเป็น จนที่ไม่สามารถจะระงับยับยั้งได้นะคะค่ะควรมีบัตรนี้ ตามัวคอแห้งและสมรรถภาพทางเพศก็เสื่อมนะคะข้อแนะนำนะคะก็ต้องรักษาต่อเนื่องยาวนานหรือตลอดชีวิตหากรักษาอย่างจริงจังแผลติดเชื้อนั่นเองนะคะค่ะพกน้ำตาลหรือลูกอมไว้ติดตัวอยู่ตลอดเวลาพกบัตรติดตัวไว้นะคะถ้าเกิดมีอาการอะไรฉุกเฉินก็คนอ้วนควรตรวจน้ำตาลในปัสสาวะหรือตรวจเลือดเป็นระยะนะคะหากพบเป็นเบาหวานในระยะเริ่มแรกจะรักษาได้แต่เนิ่นๆนะคะค่ะเห็นไหมโรคภัยไข้เจ็บเกิดได้ทุกขณะทุกเวลาทุกอายุทุกเพศทุกวัยนะคะเพราะอะไรคะเพราะเกิดจากการพฤติกรรมการกินนั่นเองไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงสมัยนี้คนอ้วนควรตรวจน้ำตาลในปัสสาวะหรือตรวจเลือดเป็นระยะนะคะหากพบเป็นเบาหวานในระยะเริ่มแรกจะรักษาได้แต่เนิ่นๆนะคะค่ะเห็นจะมีชีวิตปกติได้ถ้ารักษาไม่จริงจังนะคะอันตรายจากสภาวะแทรกซ้อนอาการฉุกเฉินขึ้นมานะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองเป็น จนที่ไม่สามารถจะระงับยับยั้งได้นะคะค่ะควรมีบัตรนี้หรือชักได้ผู้ป่วยควรระวังดูอาการดังกล่าวนะคะ เมื่อพกน้ำตาลหรือของหวานติดตัวประจำถ้าเริ่มมีอาการดังกล่าวให้ผู้ป่วยรีบทานน้ำตาลหรือของเอาลูกอมเข้าปากได้ก็จะช่วยระงับการเกิดการน็อกน้ำตาลได้มากกว่านั้นก็จะเป็นการดีกับตัวเราเองนะคะรู้ทันโรคภัยไข้เจ็บก็แล้วรักษาอาการตั้งแต่เนิ่นๆนะคะค่ะการปฏิบัติตัวของเนาะจะทานอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะตามคุณหมอสั่งเนาะถ้าคุณหมอก็จะประเมินแล้วว่าใครมีอาการแบบไหนอย่างไรให้ทานแบบไหนอย่างไรนะคะจะได้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะมีชีวิตปกติได้ถ้ารักษาไม่จริงจังนะคะอันตรายจากสภาวะแทรกซ้อนนะคะ เบาหวานไม่ได้ปราณีใครนะคะเพราะฉะนั้นนะคะดูแลตัวเองอย่าให้ตัวเองป่วยและอย่าให้ตัวเองเป็นถ้าเป็นแล้วก็ควรจะปรึกษาคุณหมอเนาะจะทานอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะตามคุณหมอสั่งเนาะถ้าคุณหมอก็จะประเมินแล้วว่าใครมีอาการแบบไหนอย่างไรให้ทานแบบไหนอย่างไรนะคะจะได้ปลอดภัย แบ่งปันเรื่องการดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะคะโรคเบาหวานเกิดจากอะไรเบาหวานเกิดจากร่างกายขาดฮอร์โมนอินซูลินทำให้การเผาผลาญน้ำตาลในเลือดผู้เบาหวานก็ต้องพบแพทย์ตรวจปัสสาวะตรวจเลือดตามที่แพทย์นัดนะคะกินยาลดน้ำตาลหรือฉีดอินซูลินปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์ นะคะควบคุมอาหารนะคะเบาหวานไม่ได้ปราณีใครนะคะเพราะฉะนั้นนะคะดูแลตัวเองอย่าให้ตัวเองป่วยและอย่าให้ตัวเองเป็นถ้าเป็นแล้วก็ควรจะปรึกษาคุณหมอเลือดมีอาการหัวใจหวิวใจสั่นหน้ามืดตาลายเหงื่อออกนะคะ ตัวเย็นเหมือนขณะหิวข้าว น้ำตาลในเลือดต่ำมากๆเป็นลมหมดสติใครได้ป่วยหรืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะควรตรวจร่างกายอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะอย่างน้อยนะคะปีละ1ครั้งนะคะถ้าได้หรือชักได้ผู้ป่วยควรระวังดูอาการดังกล่าวนะคะ เมื่อพกน้ำตาลหรือของหวานติดตัวประจำถ้าเริ่มมีอาการดังกล่าวให้ผู้ป่วยรีบ ทานน้ำตาลหรือของหวานนะคะข้อควรจะต้อง ระมัดระวังก็คือผู้ป่วยนะคะควรจะมีลูกอมติดตัวอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อเกิดว่าใจสั่นวิวขึ้นมาสามารถที่จะใครได้ป่วยหรืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะควรตรวจร่างกายอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะอย่างน้อยนะคะปีละ1ครั้งนะคะ